This is Attanai's podcast.
อัตนัย เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้
สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับภาวะไรตี้และนี่คืออัตนัย podcast เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้ คุณผู้ฟังคะ คุณผู้ฟังคิดว่าการศึกษาที่ดีมันเป็นหน้าที่ของใคร หน้าที่ของพ่อแม่ หน้าที่ของครูในโรงเรียน หรือว่าหน้าที่ของรัฐ แล้วนิยามคำว่าการศึกษาที่ดีเนี่ยมันคือแบบไหนกันแน่ มันหมายถึงการที่เด็กสักคนนะคะจะทำคะแนนได้สูงสุดในห้องเรียน หรือว่ามันหมายถึงระบบการแข่งขันทางการศึกษาที่ทำให้เด็กๆของเราเนี่ยจะต้องโฟกัสกับการสอบหรือเปล่า โลกในวันนี้นะคะที่มันมีภาวะทางเศรษฐกิจสังคม แล้วก็การเปลี่ยนแปลงทางองค์ความรู้นะคะ มีการ disruption ในทุกภาคส่วนมากมายเนี่ยยังไม่นับรวมกับสังคมบ้านเราที่ตอนนี้เนี่ยเรื่องของประชาธิปไตยดูจะเป็นประเด็นร้อนแรงสำหรับเด็กๆยุคใหม่ แล้วเราเนี่ยจะเลี้ยงเด็กสักคนให้เขาเติบโตมาเป็นพลเมืองที่ดีของโลกได้ยังไง เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันค่ะ สังคม ประชาธิปไตยกับระบบการศึกษาไทยสำหรับเด็กในโลกอนาคตค่ะ วันก่อนนะคะพามีโอกาสได้ฟังบทสัมภาษณ์จากเพจ Way Magazine ค่ะ ซึ่งผู้ให้สัมภาษณ์นะคะก็คือคุณหมอโอค่ะ แพทย์หญิงจิราพรอรุณากูลนะคะ ท่านเป็นกุมารแพทย์เวชศาสตร์วัยรุ่นจากโรงพยาบาลรามาธิบดี แล้วคุณหมอโอเนี่ยค่ะก็ยังเป็นเจ้าของเพจเลี้ยงลูกนอกบ้านด้วย พาเชื่อว่าหลายๆคนนะคะน่าจะรู้จักคุณหมอโอกันดี แล้วก็มีการติดตามผลงานที่คุณหมอเนี่ยได้ทำคอนเทนต์บนเพจเลี้ยงลูกนอกบ้านกันด้วยนะคะ ในบทสัมภาษณ์นะคะ คุณหมอเนี่ยเขาได้ให้ประเด็นเกี่ยวกับระบบการศึกษาของบ้านเราที่น่าสนใจไว้หลายประเด็นเลยค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ พาก็เลยอยากจะเอามาเล่าให้กับแฟนรายการอัตนัย podcast ให้ฟังกันด้วยนะคะ มันมีเรื่องนึงค่ะ พาคิดว่ามันเกี่ยวโยงกับระบบสังคมค่านิยม ที่เน้นไปโฟกัสไปที่เด็กเก่ง เด็กเก่งของพาในที่นี้นะคะ ก็จะคือเด็กที่ทำคะแนนได้มากกว่าเด็กคนอื่นๆนั่นแหละค่ะ ซึ่งแน่นอนเด็กเก่งเนี่ยนะคะ เขาก็จะได้รับการถูกพูดถึงเนาะ ได้รับคำชมเชยนะคะ รวมไปถึงได้รับโอกาสมากกว่าเด็กคนอื่นๆ และแน่นอนไปกว่านั้นอีกนะคะ เด็กเก่งเนี่ยเขาก็จะถือเป็นสัดส่วนที่มีจำนวนน้อยกว่าเด็กที่ได้คะแนนที่อยู่ในระดับค่าเฉลี่ยนะคะ ซึ่งถือเป็นสัดส่วนของเด็กที่มีจำนวนมากที่สุดด้วย มันก็เลยยิ่งทำให้เด็กกลุ่มนี้เนี่ยนะคะ ที่เรียกว่าเด็กเก่งเนี่ยถูกจับตามองมากกว่าเด็กกลุ่มอื่นๆ แล้วยิ่งเด็กกลุ่มนี้นะคะ ถูก please จากคนอื่นๆมากเท่าไหร่ ไอ้เรานะคะในฐานะที่เป็นพ่อแม่หรือว่าเป็นครูเองก็ตามหรือว่าเป็นคนที่มีหน้าที่เลี้ยงดูเด็กๆอะค่ะ ก็จะยิ่งอยากให้ลูกหลานของเราถูกจับเข้าไปอยู่ในเด็กกลุ่มนี้ด้วยเหมือนกัน และวิธีการนะคะที่จะทำให้ลูกของเราค่ะกลายเป็นเด็กเก่งได้ก็แน่นอนค่ะเสริมเพิ่มเติมอัดกันเข้าไปค่ะความรู้ เขาพูดกันว่าโรงเรียนไหนแน่นไปด้วยวิชาการเขาว่ากันว่าที่นี่ติวหนักมาก เราก็จะให้ความสนใจเป็นพิเศษถูกไหมถึงขนาดว่าบางที่เนี่ยมีเงินอย่างเดียวไม่ได้นะคะต้องใช้เส้นสายในการจับจองข้ามปีเพื่อที่จะได้เข้าไปติวไปเรียนอยู่ในสถานที่หรือสถาบันต่างๆด้วย แล้วมันก็จะเกิดเป็นดาวครูค่ะเขาเรียกว่าอะไรดาวครูสายติว สอนให้เด็กเก่งทำให้เด็กได้คะแนนเป็นอันดับหนึ่งมาแล้วสอบเข้าติดที่โน่นที่นี่ได้ผู้ปกครองค่ะก็จะแห่แหนพาลูกๆหลานๆเนี่ยเข้าไปเรียนเสียเงินเท่าไหร่ไม่ว่าแต่ว่าลูกฉันต้องได้เรียนในสถาบันนี้ในติวเตอร์นี้ในโรงเรียนนี้ พอเป็นแบบนี้นะคะโรงเรียนเองเนี่ยก็ยิ่งพยายามจะผลิตครูสายติวผลิตหลักสูตรผลิตคอร์สต่างๆที่เรียกว่าอัดแน่นวิชาการเต็มๆเพราะว่าอะไร เพราะว่าผู้ปกครองเองก็ต้องการแบบนั้นเหมือนกัน ภาวะมันคล้ายๆกับระบบ Demand Supply ในตลาดนะคะยิ่ง Demand มันไปทางไหนระบบ Supply มันก็ไปทางนั้นถูกไหม คุณหมอโอแกบอกไว้ค่ะว่าระบบการศึกษาบ้านเราเดี๋ยวนี้มันเร่งเรียนเร่งรู้ เด็กๆเนี่ยจะเก่งกันมากเลยยุคนี้นะคะอ่านออกเขียนคล่องกันตั้งแต่แบบยังไม่ใช่วัยของเขานะคะซึ่งจริงๆวัยนั้นเนี่ยมันเป็นวัยที่เด็กเนี่ยควรจะได้เล่นได้ฝึกสมองได้พัฒนาทักษะต่างๆตามช่วงวัยของเขาแต่ว่าเราเองเนี่ยกลับไปเร่งเรียนแล้วโรงเรียนเองเนี่ยก็เน้นในเรื่องของการสอบการตัดเกรด แม้แต่โรงเรียนเองเนี่ยในโรงเรียนก็ยังมีการแบ่งชั้นวรรณะเป็นห้องคิงห้องบ๊วยนะคะ คุณหมอแกบอกเพิ่มอีกค่ะว่าแกเคยเจอเด็กคนนึงค่ะ ได้เกรด 4.00 แต่กลับเป็นโรคซึมเศร้า พอไปถามเด็กนะคะว่าเอ้ย หนูได้ 4.00 นี่คือสุดยอดแล้วนะลูกหนูยังไม่พอใจตรงไหนนะคะ เด็กตอบกลับมาค่ะว่าคุณครูคะ มันเป็น 4.00 ที่ทำให้หนูได้ลำดับที่ 17 ของห้องเรียน เพราะว่าใน 4.00 นะคะมันจะมีคะแนนดิบของเขาอยู่ใช่ไหมคะเขาเนี่ยได้ 80 กว่าคะแนนเต็มร้อย คือได้ 4.00 เนี่ยแหละเพราะว่าแรงเกรดของเขาเนี่ยได้เกรด A แต่ว่ามันมีเด็กที่ได้ 4.00 เหมือนกันแต่ได้คะแนนดิบอยู่ที่ 90 กว่าคะแนนซึ่งในลำดับชั้นเนี่ยเขาได้เป็นที่เลขตัวเดียวอะค่ะของห้อง โอ้โห พาฟังแล้วก็แอบตกใจนะคะ 4.00 ได้ที่ 17 น้องยังไม่พอใจในชีวิตจนถึงขนาดว่าเป็นโรคซึมเศร้า แต่พาคิดว่านี่มันไม่ใช่ปัญหาของเด็กๆแล้วล่ะค่ะ แต่มันน่าจะเป็นปัญหาของระบบการศึกษาที่สังคม พ่อแม่ ผู้ปกครองแล้วก็โรงเรียนเนี่ยให้ค่านิยมกับการเชิดชูเด็กเก่ง แล้วไม่ใช่เก่งธรรมดานะคะ ต้องเก่งที่สุดซะด้วย ระบบแบบนี้เนี่ยแหละค่ะที่จะทำให้เด็กจำนวนหนึ่งรอด แล้วก็เด็กอีกจำนวนหนึ่งเนี่ยตายไปกับความไม่มีตัวตน ตายไปกับระบบที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยยังไม่ดีพอ แล้วก็อยู่ในระบบแพ้คัดออก เพราะเขารู้สึกว่าเขาทำให้พ่อแม่เขาเนี่ยผิดหวัง แล้วก็ทำให้โรงเรียนเนี่ยผิดหวัง คุณผู้ฟังลองคิดว่าเด็กเหล่านี้เนี่ยโตขึ้นไปเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะเป็นผู้ใหญ่แบบไหน และคุณผู้ฟังคิดว่าเรื่องแบบนี้มันต้องแก้ที่ใคร ในบทสัมภาษณ์นะคะ คุณหมอโอก็ได้ยกสุภาษิตแอฟริกันอันนึงค่ะขึ้นมานะคะ ซึ่งพาคิดว่ามันดีมากๆเลยนะคะ ก็คือ it takes a village to raise a child ก็คือการเลี้ยงลูกเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของคนใดคนหนึ่งนะคะ แต่มันเป็นเรื่องของชุมชน สังคม ที่จะทำให้เด็กนะคะ เติบโตไปเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมได้ ตรงนี้เลยค่ะ ขีดเส้นใต้เลยนะคะ พลเมืองที่ดีของสังคม สังคมอยากได้คนที่ดีใช่ไหมคะ แต่สังคมกลับผลักภาระการเลี้ยงดูนะคะ แล้วก็การให้การศึกษาที่ดีเนี่ย รวมไปถึงเรื่องอื่นๆ อย่างเช่น การให้โภชนาการที่ดี การให้เขาได้อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี ให้เขาได้มีโอกาสที่จะเป็นผู้เลือกนะคะ ไปให้กับคนใดคนหนึ่ง อย่างพ่อแม่ หรือว่าคุณครู แต่จริงๆแล้วนะคะ เรื่องแบบนี้เนี่ยเป็นเรื่องโดยรวมของทุกคนในสังคมค่ะ ที่จะต้องช่วยกัน โดยเฉพาะภาครัฐนะคะ ก็น่าจะต้องเข้ามามีส่วนในการทำให้คุณภาพชีวิตของเด็กๆเนี่ยดีขึ้น สร้างระบบการศึกษาที่ดีขึ้น เพื่อลดช่องว่าง ลดความเหลื่อมล้ำ แล้วก็สร้างสังคมให้น่าอยู่นะคะ เพื่อที่จะทำให้เด็กๆเนี่ยเขาเติบโตไปได้อย่างสวยงามด้วย การที่ประเทศของเรานะคะ เป็นประชาธิปไตยนะคะ ซึ่งประชาธิปไตยก็แปลว่าการรับฟังเสียงส่วนใหญ่ของประชาชน ถูกต้องไหมคะ การรับฟังความต้องการของประชาชนเนาะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยเห็นเลยว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยเขาต้องการมีคุณภาพชีวิตที่ดี ชีวิตที่ดีเนี่ยของคนทุกคนเนี่ยในสังคมเรานะคะ ก็จะส่งผลต่อคุณภาพชีวิตที่ดีของเด็กด้วย เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่ประเทศรับฟังเสียงของประชาชนนะคะ เมื่อนั้นเนี่ยคุณภาพชีวิตของสังคมเนี่ยก็จะดีขึ้นด้วย เพราะว่านั่นคืออนาคตใหม่ของการเลี้ยงดูเด็กๆในโลกยุคนี้ค่ะ อนาคตการศึกษาไทยนะคะฉากทัศน์ใหม่ของการศึกษาไทยจะเป็นยังไงต่อไป ก็ฝากให้พวกเรานะคะได้ไปคิดต่อกันสักนิดค่ะ ว่าเราอยากจะให้เด็กๆของเรานะคะเติบโตขึ้นมาเป็นคนที่ อัดแน่นไปด้วยความรู้นะคะเป็นคนที่เก่งที่สุดเสมอเมื่อเขาต้องลงแข่งขัน หรือจะเปิดใจนะคะลองให้เขาได้เรียนรู้ที่จะเป็นที่สองบ้างแพ้เป็นบ้างแต่ว่ามีความยืดหยุ่นทางความคิด แล้วก็มีพัฒนาการที่เหมาะสมกับช่วงวัย รู้จักที่จะเป็นประชาธิปไตยนะคะแล้วก็ฟังเสียงของคนอื่นบ้าง สิ่งที่เราต้องจำไว้อย่างหนึ่งเลยนะคะก็คือไม่ว่าเขาจะเติบโตไปเป็นยังไง เชื่อเถอะค่ะว่าเราเองก็เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการนั้นเช่นกันค่ะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้พาลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
This is Attanai's podcast.
อัตนัย เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้